โอ้ วิปครีมคือเด้งมากค่ะทุกคน
Papapha มาแล้วค่ะ
นี่ค่ะ Papapha นะคะพบกันกับแชร์สูตรสไลม์ อี พี ที่เท่าไหร่แล้วทุกคนใกล้ อี พี ที่สามสิบเข้าไปทุกทีแล้วนะคะนะคะโอเคเรามาดูกันเลยค่ะวันนี้ของน้องรายและสูตรอะไรนั้นตามดูเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่ปา หนูชื่อมิ้นค่ะวันนี้จะมาแชร์สูตรสไลม์ชื่อสูตรว่าพุดดิ้งกาแล็กซี่วิปครีมค่ะ รับรองค่ะสูตรนี้นะคะเด็ดค่ะเด็ดนะคะเด็ดอย่างแน่นอนค่ะเด็ดเหมือนคนทำหรือเด็ดเหมือนคนแชร์ตามไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ กาวน้ำใสค่ะเปล่า สีดำค่ะ สีม่วงสีฟ้าค่ะโฟมโกนหนวดกากเพชรนะคะถ้วยสามใบใบใหญ่แก้วใบใหญ่อันนี้ได้ไหม ทำสลามค่ะ ตอนมีแค่นี้ค่ะถ้ายังไงเราไปลงมือทำกันเลยถ้วยที่หนึ่งนะคะใส่กาวน้ำใสห้าช้อนโต๊ะค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ใส่น้ำเปล่าห้าช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาสีฟ้าก่อนนะคะหนึ่งปื๊ดนะคะปื๊ดทุกคนอู้สวยใส่กากเพชรสามช้อนค่ะ
หนึ่งสองสาม
กากเพชรสวยมากทุกคนใส่น้ำยาทำสลามโลด
หนึ่งสอง
ใส่สักสองปรื๊ดสองปรื๊ดยืด แล้วก็นวดจนกว่าจะจับตัวเป็นก้อนนะคะทุกคน น่าสวยมากๆเลยตั้งแต่ทำสลามมาอันนี้สวยมากทุกคนดูดิคือสีมันพอดีแล้วกากเพชรที่แบบได้อะมันเหมือนเรซินเลยทุกคนดู <gasps> สวยมากป้าเดี๋ยวเราจะไปดูสีม่วงกันบ้างค่ะสีม่วงจะสวยแบบนี้หรือเปล่าตามไปดูกันเลยค่ะ ต่อมานะคะก็ใส่กาวห้าช้อนเหมือนกันค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ใส่น้ำลงไปห้าช้อนเหมือนกันค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สีม่วงลงไปปื๊ดหนึ่งค่ะปื๊ด อ่าจุ้มีจุ้มีได้ดีได้ดีแต่ลัดต้า
Okay.
ใส่กากเพชรสามช้อนค่ะหนึ่งสองสามพอใส่กากเพชรลงไปแล้วมันเหมือนแบบ โอ้โห จงบอกข้าเถิดไงใครงามเลิศในปัตตภีนี้สวยจริงจังทุกคน โอ้ใช้ได้นะเนี่ยน้ำยาทำรัสลามลงมาเลยค่ะ พูดผิดพูดถูกแล้วพี่ผาหนึ่งสองสามใส่สามช้อนนะคะจะพอดีค่ะเอ้ยสามฝาค่ะ
Okay.
ดูดิยืดขึ้นมาเลย นวดเลยนะคะจนกว่าจะจับตัวเป็นก้อน ทุกคนดูสีม่วงสีสวยมาก <laughs> ดูสีม่วงสวยอ่ะ หุยเงาวับเลยทุกคนดูหุยสวยหมดทั้งม่วงทั้งฟ้า ไปค่ะสีสุดท้ายคือสีดำค่ะจะอลังการขนาดไหนตามมาดูกันเลยค่ะเอาใส่ห้าช้อนนะคะอันนี้มันจะหมดเนาะพี่ผักก็เลยใส่อันนี้ไว้ดูหนึ่ง ประมาณสองช้อนค่ะนี่
สามสี่ห้า
น้ำห้าช้อนนะคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ใส่สีดำค่ะจะใส่ยังไงคะเนี่ยไหนขอดูหน่อยมันแห้งหมดหรือยังคะ จกลงไปก็ไม่ได้ โอ้ โอเคไหม สีดำไหมดำเลยอะค่ะทุกคนดำขมึนเลยค่ะตอนนี้กากเพชรลงไปสิเป็นไง
หนึ่งสองสาม
เราต้องเลือกกากเพชรที่มันเป็นแบบสีขาวๆอย่างนี้นะเวลาเราใส่กับเขาเรียกว่ายังไงอะสีเข้มๆอะค่ะกากเพชรเขายังคงโดดเด่นขึ้นมาค่ะถ้าเราใส่กากเพชรเป็นสีๆนะมันก็จะหายไปหายแบบนี้เห็นไหมหายไปแต่มันยังคงมีความมาวิงมาวับอยู่ในเนืองเห็นไหมสวยใส่น้ำยาทำสลามลงไปเลยค่ะ
หนึ่งสองสาม
ดูสิ นี่สีดำเห็นแบบว่ามันเหมือนโคลนเลยเนาะ แบบน้ำโคลนนะคะพี่พา <laughs> น้ำโคลนในคลองเสียงเสียบอะค่ะพี่พาน้ำโคลนนะคะ เหมือนเลยอะแต่มันก็แบบ รู้สึกดีเมื่อมันไปอยู่บนถ้วยบนจานบนโทรศัพท์บน YouTube ของเรานะคะนะคะ ถ้าได้ได้แล้วค่ะทุกคนนึกถึงอะไรรู้ไหมคะอะติ๊กตอกติ๊กตอกเหมือนอะไรคะเหมือนเฉาก๊วย <laughs> เหมือนเฉาก๊วยเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเอามาเรียงใส่แก้วอะหาน้องบอกแล้วเราก็จะมาใช้โฟมโกนหนวดเป็นวิปครีมด้านบนค่ะไปค่ะเราไปเรียงใส่แก้วกันเลยค่ะพี่พาคิดว่าใส่สีดำลงไปก่อนเนาะได้เหมือนแบบว่า โอ้สีดำสวยอะม่วงลงไปแล้วกัน โอ้ม่วงก็สวยสีฟ้าลงไปเลยค่ะ สีฟ้า วิปครีมลงไปค่ะ
โอ้ วิปครีมคือเด้งมากค่ะทุกคน วิปเด้งมาก
<laughs> กล้องเดี๋ยวสวยอะดูดิตรงนี้ไม่สวย เดี๋ยวเอาให้เขาชิดกัน เอา เอียงไง มันจะหมดไง โอเค ไม่สวยแล้วอะ ตามนั้นค่ะทุกคน <laughs> โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเรียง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 อ๋อนี่เขาก็อยู่ตัวอยู่นี่กาแล็กซี่สวยมากอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นกันเลยนะคะว้าว นี่ค่ะวิปครีมสวยค่ะ นี่เดี๋ยวจะดูความเป็นกาแล็กซี่ของเขานะคะเอาออกมาแล้วก็จะเห็นค่ะ คนจะเห็นเลยนี่ เห็นปะ เป็นความเป็นกาแล็กซี่นั้นน่ะทุกคนดู คือสีดำแบบบดบังมากนี่โอ้ น่าเล่นอ่ะดูดิ สวยนะถือว่าสวยมากอ่ะปนกันแล้วอ่ะ จริงๆแล้วน้องต้องไม่ใช้สีดำนะใช้สีชมพูอ่ะมันจะดูสดใสกว่านี้ค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะอย่างนี้ก็โอเคแล้ว เห็นปะแต่ถ้ามันปนกันแล้วมันจะไม่สวยมันจะกลายเป็นสลามดำไปค่ะ แต่ถ้ามันเป็นสีชมพูมันอาจจะเป็นม่วงๆอะไรอย่างนี้เนาะ นี่ค่ะเข้าหลุมดำมาแล้วค่ะ <laughs> ถือว่าทำง่ายเลยนะสูตรนี้แล้วเนื้อสลามนะมันก็จะเป็นเด้งๆเพราะว่าเราใส่น้ำไปค่ะมันจะเป็นเยลลี่เยลลี่หน่อยพอใส่โฟมไปใช่ไหมมันก็จะพอดีค่ะไม่แข็งจนเกินไปเนาะจะเป็นหนึบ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 เหมือนเฉาก๊วยเลยค่ะทุกคนดูน่าเล่นอ่ะ ขยำอีกแล้วพี่มา เห็นเปล่า สวยเลยอ่ะค่ะให้คะแนนน้องสิบคะแนนเต็มค่ะ ได้สิบทุกคนเลยนะคะชอบในความพุดดิ้งแล้วก็กาแล็กซี่นี้นะคะถ้างั้นเราไปดู คิว แอนด์ เอ กันเลยน้องถามอะไร Papapha กันบ้างไปดูกันเลยจ้า นี่ค่ะทุกคนดูยืดดูสวยไหมเอามาใส่ให้เขายืดเล่นค่ะสนุกดีดู โอ้ เนื้อแบบเนื้อดีมากอะทุกคนไหลลงไปแล้วเป็นม่านเลยดูฮ่า เล่เล่เล่หนุ่ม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 โอเคเรามาถึงคำถามแรกกันเลยค่ะน้องถามอะไรบ้างพี่พาชอบกินน้ำผลไม้อะไรคะโอ้โหเป็นคำถามที่ดีมากเลยจริงๆแล้วอะเมื่อก่อนชอบกินน้ำส้มปั่นค่ะเดี๋ยวนี้ชอบน้ำแตงโมปั่นค่ะ มะพร้าวปั่นก็ดี <laughs> กินได้หมดเลยค่ะจริงๆพวกผลไม้ปั่นนะชอบแต่ถ้าเปรี้ยวมากๆแบบเสาวรสอะไรเงี้ยจะไม่ไหวเนาะเอาแบบกลางๆแบบนี้ค่ะชอบแบบนั้นเนาะโอเคคำถามที่สองพี่พาจะให้คะแนนหนูเท่าไหร่คะถ้าเต็มร้อยค่ะถ้าเต็มร้อยพี่พาก็น่าจะให้ประมาณสักเก้าสิบเก้า เก้าสิบห้าอะไรเงี้ยหักนิดหน่อยอะไรอย่างงี้เนาะโอเคคำถามสุดท้ายค่ะพี่พารักพี่เกดขนาดไหนคะฝากดันด้วยนะคะใครดันขอให้สมหวังทุกสมหวังทุกสิ่งที่หวังนะคะไปแล้วค่ะง่ายบายไปแล้วนะคะบายนะคะ Papapha รักน้องเกดมากเลยนะคะเชื่อไหมว่าบนโลกใบนี้นะ Papapha รักเกดที่สุดเลยค่ะเมื่อก่อนอ่ะจะรักพ่อแม่มากใช่ไหมพอมีลูกอะเราจะรักลูกมากเปรียบไม่ได้กับอะไรบนโลกใบนี้เลยค่ะรักมากๆค่ะถึงจะไม่ค่อยแสดงออกแล้วก็ว่าบ่อยๆก็ตามนะเพราะว่าช่วงนี้น้องเกดเริ่มเป็นวัยรุ่นแล้วก็เริ่มจะแบบเกรียนเงี้ยแอบเกรียนฉันก็จะแบบว่าด่าว่าเขาบ่อยอะไรเงี้ยแบบว่าเขาก็ไม่ได้เชิงว่าด่าหรอกแล้วก็ว่า ทำอย่างนี้ไม่ได้นะอะไรเงี้ยอย่างเช่นเหมือนได้หูฟัง AirPods มาใหม่อย่างเงี้ยก็เล่นกับเพื่อนจนไม่กินข้าวเช้าอ่ะสิบเอ็ดโมงแล้วยังไม่กินข้าวเช้าอย่างเงี้ยก็จะดุเลยว่าไม่ได้นะแบบนี้อะไรอย่างนี้เลยเนาะก็ถือว่ารักมากเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะถ้ายังไงรักกันชอบกันอย่าลืมแชร์และกดไลค์ให้เยอะๆนะคะถ้าไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ